รู้กันหรือยังทุกคนว่าขอนแก่นมีพูลวิลล่าที่ห่างจากตัวเมืองแค่ สิบห้า นาทีเที่ยวกับแก๊งเพื่อนหรือว่าจะมากันแบบครอบครัวที่นี่ตอบโจทย์สุดๆคาราโอเกะที่ปาร์ตี้มันๆกันได้ทั้งคืน
มา ห้อง
และยังมีโต๊ะพูลให้เล่นกันได้ยันเช้าสายทำอาหารเครื่องครัวเขาก็มีให้ครบน้ำกันได้ยันดึกกับสระขนาดใหญ่ระบบเกลือแบบจากุชิ
หรือ เล่น ขอนแก่นจัดเต็ม
วันนี้เรามาอยู่กันที่ Ville Park Poolvilla Khonkaen พูลวิลล่าบ้านเดี่ยวที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่สามารถเล่นน้ำได้ตั้งแต่เข้าเช็คอินเพราะว่าเขาออกแบบมาไม่ให้โดนแดดทั้งเช้าและบ่ายจัดมุมถ่ายรูปมาให้อีกเพียบสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ระบบเกลือความลึก
ที่ เพราะ พร้อม สับ
หนึ่งจุดสาม เมตรพร้อมทั้งยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆให้ด้วยที่พักเขาจัดมาให้ทั้ง
พร้อม ที่
สาม ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำสามารถพักสูงสุดได้ถึง
สาม
สิบสี่ คน หรือว่ามากกว่านั้นสามารถแจ้งที่พักให้เสริมเตียงได้เลยห้องน้ำกว้างมากสะดวกสบายสุดๆ
ห้อง
และชุดเครื่องนอนเขาก็มาให้ครบเลยที่พลาดไม่ได้คือห้องคาราโอเกะเขาจัดใหญ่มากสีเสียงจัดเต็ม
และ แสง
หรือจะเป็นโต๊ะพูลตรงนี้ก็เล่นกันได้ยันเช้าโต๊ะพูลวิวสระว่ายน้ำแบบนี้คือดีมาก และที่แอชชอบมากเลยคือห้องครัวเขามีเครื่องครัวให้ครบ
มีมาม่ากาแฟขนมให้ฟรีด้วย
โซนกินข้าวด้านนอกเขาก็มีเตรียมไว้ให้ เตาถ่านถังน้ำแข็งเขาก็มีเตรียมไว้ให้ ใครที่ไม่อยากเอาไปซื้อเนี่ยก็สามารถโทรสั่งให้เขามาส่งที่บ้านพักได้เลยเย็นแล้วพ่อครัวแม่ครัวก็ขอออกโรงกันสักหน่อยเมนูไส้ย่างและหมูกระทะเตาถ่านแบบจัดเต็มให้หายเหนื่อยแล้วก็ไปปาร์ตี้กันต่อน้ำฟังเพลงกันไปยาวๆถึงหนาวก็ไม่กลัว
ตก จัด กินกัน เล่น
บอกเลยว่าสระส่วนตัวของเขาคือให้มาใหญ่มากเล่นกันได้แบบไม่อึดอัดสนุกสุดๆ
เล่น
เล่นน้ำจนพอใจแล้วก็ขอไปร้องคาราโอเกะกันต่อเลยอยากจะบอกว่าห้องคาราโอเกะเขาเป็นห้องเก็บเสียงร้องกันได้ยาวๆจนถึงเช้าเลยใครอ่อนแอพรุ่งนี้ก็เสียหายไปแล้วกันนะ
ใหญ่ ร้อง ใคร พิกัด Ville Park จะอยู่บ้านหนองหลูบขับจากตัวเมืองแค่ สิบห้า นาที
สามารถเข้าออกได้ทั้งหมดสี่ทางสำหรับใครที่กำลังหาพูลวิลล่าใกล้เมืองขอนแก่นตามมาที่นี่ได้เลย
สำหรับ